นนะครับเวทท้ายไม่มีมาเนี่ยเราไปหาสรรหามา เวทของฮิตาชิฮะฮิตาชิกับแอร์แอร์แมนนี่คือตระกูลเดียวกันเลย นะครับเอามาวางใส่ลงตัวสมส่วน นะครับเดี๋ยวทำฝาครอบกระโปรงใส่ให้ แจ๋ว ขอบคุณครับ นี่ฮะนี่ <laughs> ดูหน้ามันนะครับทำฝากระโปรงตัวนี้ครับนี่ ใบแรกให้ทำฝากระโปรงรู้ไหมมันทำอะไรให้ผม <laughs> นี่ ทำหนมครก กระทะหนมครกขาย นี่นี่ทำไมเรียกกระทะหนมครกนี่บอกให้มันทำฝากระโปรง แม่งทำนี่ นี่นี่นี่มันทำฝากระโปรงให้ผมเนี่ยมันเคาะเนี่ยดูดูมันเคาะนะ ฝากระโปรงให้ทำฝากระโปรง มันทำ กระทะหนมครกแหมก็จะได้ใบนี้เนี่ยเนี่ยดูหน้ามันจะเต็มเต็มเนี่ยนี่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 เออ แหม สันดาน ให้ทำฝากระโปรงกลับมาถึงแม่งทำกระทะหนมครกเฉยเลย นะฮะไม่มีฝากระโปรงมาแล้วก็สร้างขึ้นครับ สร้างขึ้นมาครอบ นะครับแล้วเดี๋ยวเจาะรูหน่อยระบายอากาศนะครับเนี่ยตามรูป ไม่สวยปิ๊งแล้วครับ เพราะว่าขายรถตามสภาพแต่ก็ถือว่าดูดีครับดูได้เลยดูดีเลย ครับขอบคุณมากครับ ตัวนี้ modify หลังคาครับ หลังคาตัวนี้นะครับไม่มีหลังคามา ใช้ตัวนี้ modify เลย ฝากระโปรงเสร็จแล้วนู่นอยู่นู่น อยู่นู่นนะครับฝากระโปรงเสร็จ หลังคาเสร็จเตรียมขึ้นเดี๋ยวเตรียมจัดส่งได้ครับ พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้น่าจะ ส่งรถได้ครับพี่ นะครับ เดี๋ยวใส่ปุ้งกีแล้วก็ระบบลายแยกให้ดูฮะ ตอนนี้รื้อมาเดินระบบ คันชักใหม่ นะครับเดินระบบคันชักลายแยก ลองดูครับว่ามันจะ work หรือเปล่าครับขอบคุณครับ ช้านิดนึงครับเนื่องจากนี่สลักเดิมของมันมันสี่สิบนะครับแต่ตัวรถสลัก สามห้า ก็เลยต้องกึงบูท เอาบูทมันไปกึงตีบูทใส่แล้วก็กึงสลักใหม่เลยช้าครับเอา test แยก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องสลักตัวนี้มันต้องมีแรงกระแทกเข้าไปฮะ โอ้โหโคตรดูดเลยเอา เอ้ยกระจุย เดี๋ยว ผมก็เสียวเท้าผมเหมือนกันเอา โอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดใช้ได้แล้วฮะเรียบร้อยเราเดี๋ยวใส่บูทใส่สลักจบเลย เพราะว่าเครื่องอยู่จะเสร็จแล้วผมครับนี่ฮะบรรยากาศตอนนี้ฮะกับสองวัยรุ่นนะครับยังสู้กันอยู่ประมาณ สามทุ่มนะครับสามทุ่มเพื่อที่จะเร่งส่งรถให้ลูกค้านะครับ นี่ตัวนี้เรางานสร้างเราฝากระโปรงหลังหลังคานะครับสร้างแบบบ้านๆนะครับเวทไม่มีแล้วก็ แปลงมาใส่ได้ข้ามรุ่นได้นี่สิ่งสำคัญนี่ฮะ ระบบลายแยกต่อเพิ่มขึ้นมานะครับเดินลายขึ้นมานะครับเดินลายเข้ามาใช้อุปกรณ์ต่างๆจากอู่เรานี่แหละ นะครับทำขึ้นมา แต่ว่าหัวแยกตัวนี้เป็นหัวใหม่นะครับ หัวแยกตัวนี้หัวใหม่นะครับระบบพร้อม ทุกอย่างพร้อมสลักสี่สิบ นะครับจัดเป็นสามสิบกึ่งบูทให้ใหม่ นะครับแจ๋วๆเลยครับตัวนี้ เอ้ย นะเนี่ย แยกครับ ตัวนี้ปั๊มเฟืองนะครับปั๊มเฟือง ตัวนี้แยกปั๊มเฟืองนะครับ ได้ถือว่าแจ๋วเลยครับ ใช้ได้ครับแจม แตกอย่าแตกครับกระจุยครับเบาๆครับนี่ นะครับตัวนี้ปั๊มเฟืองด้วยนะครับจัดการให้แล้วครับเรียบร้อยครับ หล่อมากครับตอนนี้ครับขอบคุณมากครับ เริ่มเข้ารูปเข้ารอย ดินนะดินนี่อยู่ในผานี่นะครับนี่ ดินตัวเนี้ยอยู่ในผานะเคาะออกมานะครับ ใส่ใบมีดเข้าไปหน่อย ปรับแต่งให้มันดูดีนิดนึงครับขอบคุณครับ